สวัสดีค่ะ สวัสดีพฤษภาคมนะคะ เช้าวันอาทิตย์วันที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เดือนนี้นะคะ หารถไว้ใช้งานช่วงปีใหม่นะคะ อย่าลืมแวะเวียนกันมาหาเมย์ได้นะคะ นี่บรรยากาศของเช้าวันที่หนึ่งนะคะ เปิดเลิกนะคะ แวะเวียนกันมาหาเมย์ได้นะคะ มีทั้งรถเก๋ง รถกระบะนะคะ แล้วก็รถครอบครัว เอส ยู วี นะคะ ที่นี่นะคะ เบสคาร์ออโต้ สาขาร่มเกล้ามาหาเซลเมย์ได้เลยนะคะ เปิดให้บริการแล้วนะคะ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะคะ อย่าลืมนะคะ มองหารถมือสองสภาพดีนะคะ แวะเวียนกันมาได้ค่ะ ที่นี่เป็นศูนย์รวมรถมือสองนะคะ จัดจ้านในย่านมีนบุรีนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจรถมือสองอยู่นะคะ ติดต่อหาเมย์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ